ฝันว่าสระผม หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองสระผมหรือมีผู้สระผมให้ ทายว่าจะเป็นฝันที่ดี จะหมดเคราะห์และมีข่าวดี มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลงทุน ถ้าทำการค้าอยู่ก็จะเจริญรุ่งเรืองและคล่องตัวดี เป็นฝันที่ดีมาก ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ